สวัสดีค่ะกะทิเดลี่ค่ะ ทุกคนนอนตอนไหนดี นี่คือคำถามที่คอซีรีส์จีนทุกคนกำลังถามตัวเองในตอนนี้ใช่ไหมคะ เพราะปลายเดือนตุลาคมนี้มันคือสมรภูมิค่ะ เพราะว่า สาม แพลตฟอร์มยักษ์อย่าง Youku iQIYI WeTV ตัดสินใจส่งซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่สุดของตัวเองลงสนามในเวลาไล่เลี่ยกัน และวันนี้เราจะมาป้ายยาทั้ง สี่ เรื่องว่ามีอะไรเด็ดและเราจะดูจากเรื่องไหนดี เปิดสมรภูมิก่อนใคร ยี่สิบ ตุลาคม กับตำนานนทีมืดหรือ Blood River จาก Youku นี่คือการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ เพราะนี่คือซีรีส์ในจักรวาลดรุณพเนจรที่ทุกคนรอคอย เรื่องนี้นะจะเจาะลึกถึงองค์กรนักฆ่านาทีมืด และการแจ้งเกิดของผีถือร่ม ซูหมู่วี่ที่รับบทโดยกงจวิน จุดขายคืออะไร แอคชั่นกำลังภายในที่สุดเดือด งานภาพ ซี จี อลังการ และการขยายจักรวาลที่แฟนๆรัก Youku ชิงเปิดก่อนเลย ดึงผู้ชมทั้งหมดมาไว้ในกำมือค่ะ แต่ Youku เปิดตัวมาได้แค่ ห้า วัน iQIYI ก็สวนกลับทันที วันปะทะเดือดคือ ยี่สิบห้า ตุลาคม กับซีรีส์เรื่องเล่ห์รักเพลงดาบ นี่คือการชนช้างของจริงเลย ซีรีส์จากจักรวาลสื่อรักปีศาจจิ้งจอก ที่ได้ตัวพ่อแนวดราม่าตับพังอย่างเฉิงอี้ มาประกบกับหลี่อิงถงพล็อตคือความรักต้องห้ามสุดเจ็บปวด ระหว่างนักรบฉายาอาวุธสงครามนำแสดงโดยเฉิงอี้กับปีศาจตัวน้อยนำแสดงโดยหลี่อิงถง ใครสายดราม่าหนักๆ เคมีระเบิดระเบ้อ ปักหมุดรอไอฉีอี้วันที่ ยี่สิบห้า นี้ไว้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันที่ ยี่สิบห้า ยังไม่จบนะจ๊ะ ซีรีส์ที่หลายคนรอคอย เรื่องเสียงกระซิบแห่งโชคชะตา หรือลำนำมังกรวารี ของพระเอกหลัวอินซีก็มีข่าวลือหนักมากว่าจะออนแอร์ในวันเดียวกันค่ะเรื่องนี้นะจุดเด่นคือ ซี จี สุดยอดมากค่ะ แฟนตาซีอลังการแบบสุดๆ นี่คือความซับซ้อนของจริง ถ้าจะมา ยี่สิบห้า จริงๆนะ จะกลายเป็นสมรภูมิที่แท้จริงเลยล่ะ แฟนคลับเฉิงอี้ กับแฟนคลับของหลัวอินซี งานนี้ต้องสลับแอปมาดูแล้วล่ะค่ะ และได้ข่าวว่าจะมีลงที่ Monomax นะ และ Mango ที วี ค่ะและในขณะที่ สอง แอปนั้นสู้กันฝุ่นตลบ ทาง WeTV ก็เลือกที่จะรอค่ะ ภูผาอิงนที คือไพ่ใบสุดท้ายที่คาดว่าจะลงสนามปิดท้ายของเดือนนี้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม เรื่องนี้ฉีกแนวจาก สาม เรื่องแรกโดยสิ้นเชิงเลยแหละนำแสดงโดยติ่งอวินซีและซ่งเซียน นี่คือซีรีส์จีนแนวโบราณ โรแมนติกดราม่าที่ชูโรงสตรีเก่ง หรือฉูอี้นำแสดงโดยซ่งเซียน เป็นหญิงสาวที่เติบโตในกองทัพเก่งกาจทั้งการรบและการวางแผน ใครอิ่มจากแนวแฟนตาซีอยากเสพดราม่าการเมืองเนื้อเรื่องหนักๆ WeTV คือคำตอบสุดท้ายเลยค่ะ สรุปทาง